สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าห้าแปด นะครับ ลูกค้ามาติดกันขโมย Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัว แอล อี ดี นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเนาะ ก็ เดี๋ยวมากดรีโมทให้ดูนะครับ กดล็อกสองครั้ง กดล็อกสองครั้งปุ๊บใครโดนรถนะครับ รถจะไม่ร้องนะครับ แต่จะมีไฟเลี้ยวกระพริบสองวิ แป๊บๆมันก็เงียบไปเนาะ แต่ถ้ามีคนมาแทงรูกุญแจนะครับ เมื่อมีคนมาแทงปุ๊บปิดปุ๊บ สตาร์ทไม่ติด ลองไม่หยุดนะครับ จะหยุดตรงเมื่อกดปลดล็อกเนาะสตาร์ทไม่ติดด้วย การขโมยราคา พันสามร้อย นะครับ รับประกันหนึ่งปี ร้านมีสามสาขา มี กรุงเทพนะครับ แล้วก็สมุทรปราการ แล้วก็เชียงใหม่นะครับ ถ้าสมมุติมีคนมาขโมยรถเรา เราลืมล็อกรถ สมมุติ ปุ๊บ เราเห็นพอดีมีคนมาขโมยรถนะครับ ให้กดปุ่มคลายล็อก รถดับเลยเนาะ Facebook นะครับ ร้านกันขโมยรถครับ เออ โอเคครับครับ อ๋อ นี่เป็นไมค์ดิจิตอลเนาะ